อย่างที่บอกค่ะพี่บอยว่าโรคเนี้ยมันอันตราย เราก็เคยคิดนะว่ามันเกิดขึ้นกับเราได้ไงวะแล้วทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราเกิดอย่างนี้ทำไมเราแบบเหมือนกับน้อยใจในหลายๆอย่างของชีวิตพอมันผ่านมาเรื่อยๆจนถึงวันเนี้ยที่20กว่าปีอ่ะมันเพื่อให้เราแข็งแรงจนมา เป็นวิทยาทานแล้วก็แชร์กับคนอื่นได้ในวันเนี้ยนกไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลยนะจนกระทั่งมันผ่านมาแล้วแล้วมองย้อนกลับไปว่าอ๋อมันจำเป็นต้องเกิดขึ้นกับเรา
ปรับมุมมองเปลี่ยนความคิดถอยออกมาดูยังเข้าใจ เรื่องที่แล้วก็แล้วไป วันนี้เข้าใจว่าไม่เหมือนเดิม ภาวะสมองเสื่อม เรารับรู้ได้และศึกษาหาความรู้เสริมคนดูแลอย่าเครียด ระวังจะเป็นผู้ป่วยเพิ่มอีกคน จากวันนั้น ถึงวันนี้7 ปีแล้วรนิดายังแน่แน่วและยังแจ๋วที่จะดูแลคุณแม่ พาดูทีวีออกกำลังกายไม่ให้มีโรคแทรกซ้อน เข้า มาแซงแถวอัลไซเมอร์คือโรคที่สอนให้เราเข้าใจโลก
โรคเนี้ยคือนอนหลับ แล้วไปเลยอาจจะไม่ตื่นเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราทะเลาะกันกับเขาอะพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ขอโทษนะเพราะฉะนั้นแต่ละวัน24ชั่วโมงเอาให้ครบเอาให้ดีเอาให้จบ